เอาละครับเพื่อนๆครับดอกบัวพร้อมกันแล้วนะฮะน้องเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนบัวบางกอกนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆลงสระเก็บดอกบัวกันนะครับซึ่ง ที่มาที่ไปนะฮะ ช่วงที่ลูกค้าเข้ามาที่สวนเนี่ยนะครับผมก็จะมีของขวัญเล็กๆนะครับก็คือเป็นช่อดอกบัวนะครับสวยๆที่สวนเนี่ยนะครับให้กับทาง ลูกค้าที่เข้ามาซื้อหรือว่าเข้ามาชมสวนบัวนะฮะ ซึ่ง ก็ตามรูปนี้เลยนะครับลูกค้าก็ชื่นชอบกันนะครับเพราะว่าน้องสวยแล้วก็หอมมากนะครับ สำหรับ สตอรี่วันนี้นะครับก็คือเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับมีพี่ลูกค้าเข้ามา ซื้อบัวนะครับแล้วก็ด้านหลังผมนะฮะตรงที่ผมนั่งทำงานอยู่ตรงนี้นะครับหลังสวนเนี่ยก็จะมีต้นหน่อไม้นะครับ ก็ช่วงนี้ฤดูฝนเนาะก็ออกหน่อกันนะครับผมก็เลยเก็บหน่อไม้ให้กับทางพี่ลูกค้านะครับแล้วก็ วันนี้พี่ลูกค้าโทรเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวจะ เอาแกงหน่อไม้มาฝากที่สวนนะครับผมก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเก็บดอกบัวให้พี่เขากันนะฮะว่าวันนี้มีบัวอะไรในสระที่ผมจะเก็บขึ้นมาบ้างนะครับยังไงเดี๋ยวเรา ตามผมลงสระกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เคยมาที่สวนนะครับด้านข้าง ด้านข้างสวนเนี่ยก็จะมี นะครับ ใบใหญ่ๆเลยผมปลูกบัวไว้เยอะมากนะครับบัวที่นี่ ก็มีทั้งดอกฟูและดอกไม่ฟูนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นดอกฟู สวยๆนะครับคัดสายพันธุ์ดีๆแล้วก็ ปลูกไว้โชว์ เพื่อนๆนะครับพี่น้องที่ เข้ามาซื้อบัวก็ได้เห็นดอกบัวสวยๆก็มีความสุขนะครับ ผมเองก็ ลูกค้ามาก็ ตัดดอกบัวตรงนี้แหละนะครับให้พี่เข้าไปบูชาพระบ้างนะครับ เอาไปใส่แจกัน บ้างนะฮะ ก็ ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องเป็น ไทยพุทธอย่างเดียวนะฮะ มุสลิมก็ ก็ชื่นชอบนะ มุสลิมก็ เอาไปได้นะครับ ตัวของ เมื่อสองวันที่ผ่านมาก็ ที่เขานับถือศาสนาคริสต์นะครับ ก็ ก็ชื่นชอบนะครับ ก็ชื่นชอบ เดี๋ยววันนี้ผมจะตัดเฉพาะ เอาสีอะไรดี ทุกสีเลยไหม เอาทุกสีเลยนะ โอเค คะกันไปนะครับ ก็มีหลายสีนะครับ มีหลายสีเลย สีชมพูนะครับ สีฟ้า สีเหลือง สีน้ำเงินนะฮะ ผมแบบ บรรยายไม่ถูกว่ากลิ่นดอกบัวมันเป็นยังไงนะ ผมอยากให้เพื่อนๆเข้ามา มา มาดูนะครับ มาลองดมที่สวนดู คือ เช้าๆเนี่ยนะครับ กลิ่นดอกบัวเนี่ยจะหอมมากนะครับ คือ ก่อนเที่ยงนะฮะ ประมาณก่อนเที่ยงกลิ่นดอกบัวจะจะแรงจัดมากนะครับ ยิ่งดอกใหญ่ๆบานวันแรกเนี่ยนะครับ กลิ่นเขาจะ สดชื่นมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าช่วงบ่ายไปแล้วเนี่ย อากาศร้อนแล้วเนี่ยนะครับ กลิ่นเขาก็จะจะจางลงนะครับ ที่ลูกค้าท่านหนึ่งโทรมาบอกว่า โอ้โหแบบ แกไปไว้หน้ารถอะนะครับ ได้มาจากผมที่สวนเนี่ย แกไปไว้หน้ารถก็แบบ กลิ่นมันแบบ หอมมากนะครับ มันหอมแบบเย็นๆอ่อนๆ นะครับพี่ก็บอกว่าโหสุดยอดจริงๆ บัวที่สระผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะนะฮะ บัวที่ลงสระตรงนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ย คือปล่อยไปตามธรรมชาติเลยนะครับ ไม่เหมือนบัวในกระถาง ต้นนี้ รัตนชาตินะครับ ดอกสีเหลืองสดแล้วก็ใบใหญ่มากนะครับใบดอกใหญ่มากนะฮะ ทั้งดอกทั้งใบใหญ่ <coughs> ต้นนี้เป็นบัวทั่วไปนะครับ บัวลูกไม้ทั่วไปก็ผมไม่ได้คัดขายครับส่วนใหญ่ก็จะ แจกบ้างนะครับ เพื่อนๆไปซื้อบัวก็แจกบ้างอะไรบ้างนะครับกลีบไม่หนาแต่ว่าสีสวยนะ สียังสวยอยู่ อ่ะ สีส้มนะครับ สีส้มต้นนี้ อันนี้ไฮซาบดินนะครับ ถือว่าเป็นบัวขายดีนะครับ เมื่อเช้า ก็มีพี่ลูกค้านะครับ ไม่สะดวกมานะครับ ก็วิดีโอคอลเข้ามานะครับวิดีโอคอลเข้ามาแล้วก็ เอ่อ เลือกดูเลือกชมนะครับ แล้วก็ ให้ Lalamove มารับนะครับ ถ้าหากว่า volume เยอะอย่างเงี้ยผมก็จะไปส่งนะครับ แต่ว่าลูกค้าซื้อต้นเดียวก็ Lalamove นะครับ มารับก็ โอเคคนกรุงเทพเป็นมณฑลนะครับ ก็ ไปหน่อยนะครับ ต้นนี้ชื่อว่า มนวาลีนะครับ มนวาลี ตัวนี้ก็สวยนะนะครับ ถือว่าเป็นบัวมีชื่อของ ของอาจารย์นะครับ อาจารย์ผมอาจารย์อรุณกอบแก้วนะครับ บัวหลายปีละนะครับ นะครับ มนวาลี โอ้ชุดรั่ว <laughs> ชุดรั่วนะครับน้ำเข้าแล้วนะครับเปียกขาเลยนะฮะ ไม่เป็นไร ผมเคยบอกเพื่อนๆไปว่าชุดนี้นะครับมันดีนะนะครับดีนะ มันไม่ต้องแบบ เขาเรียกอะไรนะไม่ต้องถอด ต้องถอดออกบ่อยๆแต่ก็ คือ ถ้าราคาถูกก็ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ โดนอะไรนิดหน่อยก็ ฉีกขาดง่ายนะครับ พามาดูด้านหลังนะครับ บัวเยอะครับบัวเยอะถ้าเพื่อนๆอยากจะ เอาบัวไปบูชาพระก็ก็เข้ามาเอานะครับ ถูกใจให้ฟรีนะครับ ผม ขายบ้างแจกบ้างนะครับแบ่งๆกันไป นะฮะ สวนใหม่ ที่จะเกิดขึ้น ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าปลูกบัวอีกนานเท่าไหร่ถึงจะเต็มสระลักษณะเนี้ย คือ มันไม่ได้แบบ ทำกันเสร็จภายในวันสองวันนะครับก็เสียดายอยู่นะครับสระนี้เดี๋ยวอนาคตนี่ก็อาจจะต้องทิ้งละบะสวนบางไอ้บัวบางต้นก็ เอาเอากลับไปด้วยนะฮะขุดกลับไปแต่บางต้นก็จะ ต้อง ต้องทิ้งไว้ที่นี่นะครับเอาไปไม่หมดจริงๆมันเยอะมากนะครับ เยอะแล้ว นะเอาสักสี่ห้าดอกนะ หอมมากๆนะครับ สำหรับบัว ตัวนี้นะครับข้อดีของเขาก็คือ เขาบานทุกวันนะนะครับมีดอกให้บานให้เห็นทุกวันเลย นะครับไม่ ไม่จำเป็นที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มีฤดูกาลไม่มีอะไรนะครับบานทุกวันนะครับ ไม่ไหวครับหนัก ขอวางก่อน นะครับต้นนี้ชื่อว่า บัวบางเขน นะครับบัวบางเขน ลงสระก็ดอกใหญ่นะครับถ้าหากว่าอยู่ในกระถางไซส์เล็กก็สวยนะนะครับบัวบางเขนถือว่า ผมชอบอะนะครับ ลงกระถางเล็กก็สวย ผมการันตีเรื่องของสายพันธุ์นะครับที่นี่นะ ที่นี่ บอกเลยว่านี่ขนาดเป็นบัวธรรมดานะครับเกรดทั่วไปนะ ถ้าเทียบกับหน้าผมนะฮะ ดอกใหญ่มากนะครับ อีกอย่างนะครับเพื่อนๆที่จะซื้อไปลง รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทโฮมสเตย์ก็ยินดีนะครับ สวนอาหาร ก็เข้ามาเอาบ่อยนะฮะมาทีนึงก็ สามสิบสี่สิบต้นนะครับ นี่แหละฮะเดี๋ยว เราได้ละเดี๋ยวเราขึ้นไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ รอ รอพี่สาวนะครับ รอพี่สาวมา เอาบัวนะครับ ก็ถือว่า พี่เขาซื้อบัวเรานะครับเราก็เลยให้หน่อไม้ไปวันนี้ เอาแกงหน่อไม้มาให้นะครับเราก็ให้บัวกลับไปอีกนะฮะ <laughs> นี่แหละครับ ใครก็ได้อยู่อย่างนี้แหละนะฮะ คือผู้คนใจดีนะครับผู้คนใจดี อีกดอกนึงดอกสีขาวนะครับ ดอกสีขาวดอกชื่อนะครับ ดอกใหญ่มากนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณ เกือบยี่สิบเซนติเมตรนะครับ คือผู้คนใจดีนะนะครับ ผมก็ ตอบแทนพี่ๆพ่อแม่พี่น้อง ก็ บัวกันไปอย่างนี้แหละนะ อย่างนี้กันดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นบนฝั่งกัน เอาละครับเพื่อนๆครับดอกบัวพร้อมกันแล้วนะฮะน้องเข้ามาแล้วนะครับ โอเค ครับ โอเค พี่มัดไม่มา โอเคคือพี่มัดไม่มานะครับส่งลูกน้องมานะครับนี่พี่ฝากให้พี่มัดด้วยนะครับอ่าถือว่า อ่า แลกกันกับหน่อไม้แกงหน่อไม้นะครับ โอเคเดี๋ยว เราเราถือที่ตึงอ่าโอเคเก็ตถ่ายรูปคู่หน่อย ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับเพื่อนๆครับวันนี้นะฮะ แกงหน่อไม้หลังสวนนะครับ ที่ลูกค้า เอามาฝากนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับสวนบัวบางกอกนะฮะถนนร่มเกล้าเขตลาดกระบังนะครับ เดือนสองเดือนนี้สวนยังเปิดอยู่นะครับเดือนพฤศจิกาน่าจะ มูฟไปที่ใหม่นะครับก็ฝากเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะครับที่นี่ มี บัวสายพันธุ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วก็บัวหายากนะครับรวมรวมอยู่ที่นี่เยอะแยะมากมายเลยหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเข้ามาเก็บดอกบัวนะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ